โดนละโดนละ อุ้ย กดกดกดอุ้ยกด ตัวนี้แรงดีครับ ตัวเล็กแต่แรงดีครับ กดจังเลย ถ้าปลาแปลกๆชอบไปอยู่บ่อยกูนนะ พวกปลาแปลกๆอ่ะ บ่อยกูนเยอะๆ ไอ้คุดไอ้ดุกทะเล ปลาสากปลา นวลจันทร์ทะเลอะไรเงี้ย พวกปลาแปลกๆอ่ะ
เออชาร์จบึ้ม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  ดูก่อนดูก่อน
โดนแล้วโดนแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย ไงจะไปบ่อนู้นอีกไหม หรือจะอยู่บ่อนี้ <laughs>
บ่อนี้สิครับเห็นขึ้นอยู่
โอ้ยเอ้
ปลาอะไรวะเนี่ย
ย
เราเนี่ยนี่ ติดท้องอย่างเงี้ยมั้ง
ไม่รู้อ่ะเอ้า หลุด โอ้ยตาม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 
หลุดที่ไหน
นึกว่าหลุด
หูใหญ่ไซส์เดียวกันเลย
<laughs>
ตักไหม
เอาที่ตากดีกว่าเหมือนติดใต้ค้างว่ะ
เดี๋ยวของผม ได้ค่ะ
เอาหลุด
เอ้า
โอ้ มันพลิกตัวหลุดไปเลย
ไซส์เดียวกันกับผมเลยอ่ะ
เออ
เป็นศอกอ่ะ ยาว
ยกสายสูงไว้อะกูจะ ยกสายสูงไว้ โดนนะโดนนะ อยู่หน้าประตูนี่เอง นี่ก็อยู่ไหน มาแล้วกันตีคิงฟอก มันมาแปลกๆมันวะ
ไปแย่งที่กันซะแล้ว น้องขึ้นนิ้วออก อยู่แล้ว
อยู่แล้ว
อือหือ
อยู่เหมือนกันอยู่เหมือนกัน นี่ อุ้ยโดด
โดดโดด
อยู่เหมือนกันอยู่เหมือนกัน ป๊อปก็เอานะครับ ไม่ใช่กัดแต่กระดี นี่ครับเหยื่อป๊อปก็เอานะครับ เฮ้ยขึ้นนู่นเห็นน้ำไหม เห็นน้ำบานนะ ทีไปทีไป
โฮมรัน
มีขึ้นนะแต่มันไม่ดุ มันไม่ดุเหมือนที่แรก น้ำมันนิ่งมันไม่ค่อยดุ
ต้องพับเปอร์
เอ อว่ะ ยี่ห้อนั้นนะที่มึงทำขาดอะกัดดีนะของโน้ตอะ
ก็อยู่ในกระเป๋า อยู่ในกล่อง
ฮะ
อยู่ในกล่อง
ใช่เหรอตัวสั้นอะนะ
เพราะตัวสั้นยังเหลือ2ตัว
โอ้ย อืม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 โอ้ย มาเลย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 
อยู่
นี่ครับ
สวัสดีครับ
อะไรอยู่
อยู่ไงเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ปลาอะไรวะ
ไม่รู้ ตัว 2 นิ้วเนี่ย
<laughs> หาย
ปลาทู
<laughs>
อยู่ไหมล่ะ อยู่ไหมล่ะ มาดิเนี่ย
ตัวนี้แม่งแห้งกังเลยสัส <laughs> ไหนไหน อยู่เข้าปากนี่ว่าไม่ฟาวนี่ว่า
คน
แน่นอน สองข้างเหมือนยิงสัตว์อ่ะอุ้ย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  แน่แน่
ว่าแล้วเชียว
<laughs> เตือนจนได้
เอาของเขามาอีกไป
ฮะ ต่อ เฮ้ย แกะกัน
โอ้โหเข้าซะ สองขอลวด
พัน โฉบกันพลาด โฉบติดดีแต่ก็หลุดง่าย <laughs> โดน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  เรียบร้อย หนึ่งแต้ม กดออโต้ กดออโต้พอดี โอ้ สายสวยเปล่า นี่ฟ้า ดอดไปอีกประตูครับมาแรกก็โดนเลยครับ สายสวยขึ้นมาหน่อยครับ
นี่
มาแรกก็โดนเลยครับตัวนี้ โดนนะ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  อีกแล้วครับหนึ่งแต้มตีคิงฟอก
ลงซัดเลย
กูเราหรือปลานวลจันทร์วะเนี่ยไอ้ทำไมมันโดดเก่งอย่างวะ
โดดเลย
นั่น โดดอีกแล้ววะ
โอ้โหแม่งเยอะแม่งกดกด
ที่กูเราหรือนวลจันทร์ทะเลวะเนี่ย
กดกด โอ้โห ดูผิวน้ำด้วย โดดอีกดิโดดโดด จะโดดไหม
นี่กูเราหรือนวลจันทร์ทะเลวะเนี่ย
เรา
ระวังโดดพลาดไอ้นี่อีกนะมึง กูเราอ่ะ
สายใหญ่
แต่ไซส์ใหญ่ ลงปุ๊บซัดเลยเหรอ โอ้โหแน่นอนจริง
เอ้า
เอา หาเอ
ไปเลยตัวเป็น้โลเลย
ย
ไม่เกี่ยวตรงท้องมัน
เหรอ ว่ามันโดดดีจังวะ
เกี่ยวตรงท้องมันอะ
โอ้เสียดายเลย ไอ้ต๊อด หืม อย่าดิ อย่าแช่งกันดิ <laughs> อยู่เลย <laughs> ตัดไอ้ต๊อด โอ้ยกว่าจะอยู่ได้อีตัวนี้
ไอ้ตัวเดิมๆไม่ได้กินนั่น
ตีหลุดตีหลุด5 ที
นี่ปลาเหรอ ว่ายเหมือนกุ้งใช่ไหม
ตอนน้ำแห้งพาหลานๆมางมกุ้งกันเนี่ย
นะ
เนี่ยตรงนี้มันจะตื้นมันจะลึกแค่ช่วงตรงถึงหลักใช่ไหมแล้วก็โค้งมางี้แล้วตรงนี้จะตื้น
อ๋อ
เนี่ยผมมางมตรงตื้นๆกันเนี่ยมันจะตื้นแค่ หัวเข่า
เรียบร้อย
ดูแล้วเอาจนได้
อะไรอะอะไร พงอ่ะ
<laughs> คือเรา
เรา
วันนี้เจอกระพงขึ้นตัวเดียวตรงเนี้ย แต่ใหญ่อยู่เหมือนกันแต่ไม่ยอมกินเบ็ด เจอขึ้นอยู่ตัวเดียว ขึ้นอยู่ตรงกลางเลยตอนช่วงน้ำแรงๆ
หยกช้าๆไม่กินหยกเร็วๆกิน
นะ
เรียบร้อย คือเรา
หล่ออีกแล้ว
รออีกแล้ว
ขนาดรอกับข้าวยังได้สองตัวแล้ว
โอ้ยกับข้าวมีเยอะแยะเลย
<laughs> นั่งลิ้นห้อยอยู่งั้นแหละ
เฮ้ยถือว่าเป็นการออกกำลังกาย
โอ้สู้ยานผมไม่ได้เบิร์ดอะ
อ่า
เดินจับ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 
เออ เดินรอบบ่อเลยเหรอไอ้เบิร์ดอ่ะ
รอบบ่อเลยมันอะ
โอ้ยยอม
โอ้พี่ไปกลับแล้วร่วมๆเกือบ3 โลแล้วนะ
<laughs>
ดูเนี่ย
เออ
มันไปตอนแดดเปรี้ยงๆเลยไปโอ้โห
เออ เอาจริงได้ไหม
ได้มันจะได้ปลากุเลากลับมา
เหรอ ไม่เจอกระพงเลยอุ้ยอะไรอ่ะโอ้ย
โอ้ลงทุนเดินขนาดนั้นแล้วมันต้องได้ปลามามั้งดิ
<laughs>
โอ้แต่มันไปช่วงก่อนนะที่ยังมีต้นไม้เยอะ
เหรอ
ต้นไม้น้อยแล้ว
อืม
ตอนนี้จะร้อนกว่าตอนก่อน
อืม
ตอนนี้ไม่มีที่หลบ
อืม
ตอนก่อนมันยังมีที่หลบ
เอาแล้วมันไม่รกเหรอวะ ไม่รกเหรอ
โอ้ตอนต้นไม้มันยังขึ้นไม่เยอะเท่าไหร่มันแบบ
เหรอ อ๋
เพิ่งจะ
อ
ทำบ่อใหม่ๆช่วงนั้นน่ะ
อืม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 
ปลากำลังซูมช่วงนั้น
เหรอ จากไปแต่ไกลไม่ได้
มาเดินไม่ได้เมื่อต้อง3-4 ปีล่างนี้แหละ
อืม เดินแล้วไม่ได้